สวัสดีครับร้านกรนะครับร้านยงรังสิตของหนึ่งครับก็ ญี่ปุ่นยังรับสั่งอยู่นะก็สั่งตลอดนะครับทุก ของจะมาทุกอาทิตย์นะครับก็ มี15วันนะครับอันนี้คือเครื่องบินนะแล้วก็30วันเรือนะครับ30วันบวกๆนะครับอาจจะเป็น35อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ เครื่องบินจะเร็วกว่านะแต่ค่าส่งจะแพงกว่านะแต่ก็ลูกค้าสั่งเยอะนะครับเพราะว่าญี่ปุ่นมันลดราคาลงมาแล้วนะครับมันถูกมากนะครับ มันไม่เหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนแพงนะ ก็เหมือนเดิมนะครับของผมไม่มีมัดจำนะครับทุกคนจ่ายเต็มเพราะว่าผมขายราคาชิปปิ้งแล้วราคาถูกมากนะครับ บางทีบางตัวเนี่ยถูกกว่าเงินมัดจำนะครับ ผมสอนดูเว็บไซต์ญี่ปุ่นเองเลยนะ converse.co.jp นะ พิมพ์เข้า Google เลยแล้วก็ไปเลือกแบบคิดราคาเองดูสต็อกเองได้เลยนะครับ มันมีลดราคาเยอะนะครับเยอะมากๆนะ อันนี้น่าจะเป็นคลาสสิกอย่างพวกนี้เป็นคลาสสิกนะครับคลาสสิกเนี่ยอยู่ประมาณ 2,000 ตอนนี้ลดราคาอยู่ 2,000 นิดๆเองนะครับ 2,000 2,200 2,100 นะ คลาสสิกเนี่ยมีทั้งหมด8สีนะครับมีทั้งหุ้มข้อและไม่หุ้มข้อนะครับ มีขาวครีม ดำกลม ดำล้วนเลือดหมูแล้วก็เทานะครับประมาณนี้นะเดี๋ยวผมลงรูปไปให้ดูนะครับคลาสสิกนะครับคลาสสิกไม่แพงโคตรถูกเลยตอนนี้ลดอยู่นะครับ ชุดนี้เป็นเรือนะอันนี้เป็นเครื่องบินนะครับ เครื่องบินจะต้องเอาไอ้กล่องนี้ของญี่ปุ่นออกนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ ขนส่งเร็วขึ้นนะครับ อันนี้เป็นคลาสสิกเหมือนกันนะครับ ส่วนมากที่สั่งเนี่ยก็รุ่นเดิมๆนะครับอย่างพวกนี้ขายได้เดิมๆตลอดนะครับอันนี้เป็น US Originator ก็ เดิมๆอยู่แล้วนะครับ มีขาวกับดำแล้วก็สีพวกนี้ก็ผลิตรอบเดียวนะครับอันนี้ก็ผลิตตลอดนะครับ เนี่ย US Originator นะครับขายได้เรื่อยๆพวกนี้เหลือ 3,000 3,000 ต้นๆนะครับ 3,100 3,200 นะครับ มีบางรอบนะบางรอบก็ช้านะครับอันนี้พูดถึงเรือนะแต่เครื่องบินอ่ะ15วันแน่นอนอยู่แล้วไม่มีเลทเรือบางทีมันเข้าช้าบางทีเข้าเร็วนะครับมันอยู่ที่ท่าเรือนะไม่ได้อยู่ที่ผมนะครับ บางทีเลทบางครั้งเลทเป็นเดือนเลยยังมีเลยนะแต่ช่วงนี้น้อยช่วงนี้ไม่ค่อยมีเลทนะครับ อันนี้ต้องบอกลูกค้าก่อนมันแล้วแต่ช่วงนะครับ บางช่วงก็เร็วเลยบางช่วงก็ช้านะครับ อันนี้ สลิปนะครับ ตัวนี้เป็นสลิป เป็นยางยืดนะครับ เป็นยางยืดข้างในร้อยเชือกก็ได้ไม่ต้องร้อยก็ได้นะครับ ประมาณนี้เป็นยางยืดข้างในนะครับ ตัวนี้ก็มีหลายสีนะ ทุกคู่เป็นขอบผ้านะครับ ขอบผ้าทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมทำคลิปแยกเอาไว้ให้นะครับ ตัวนี้ก็มี 3-4 สีนะ ลูกค้าดูแบบญี่ปุ่นได้เลยนะครับ เพราะมันมีเยอะมากนะครับ ญี่ปุ่นอ่ะ บางทีบางช่วงเนี่ยลูกค้าได้ของรับ อีกมาดูอีกทีนึงลด 30-40% เลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ลูกค้าต้องดูเรื่อยๆนะ อย่างโค้กเนี่ยแรกๆเนี่ย 6,000 กว่าบาท ตอนเนี้ยเหลือแค่ 2,000 กว่าบาทเอง ญี่ปุ่นลดราคา 2,800 ประมาณเนี้ยนะครับ ก็ต้องดูเรื่อยๆนะแต่บอกไว้ก่อนนะ อย่าดีใจนะครับ บางคนดีใจนึกว่าเฮ้ยลดราคา มันไม่ได้มีทุกเบอร์นะครับ มันไม่เหมือนของปลอมนะ ลดราคาแล้วมีทุกเบอร์นะครับ น้อยนะ อย่างเงี้ยเหลือแต่เบอร์เล็กๆนะครับ เบอร์กลางๆอะไรประมาณเนี้ยนะครับ เพราะญี่ปุ่นเขาก็ขายดีนะครับ อันนี้โค้กสีเขียวนะครับ ครั้งที่แล้วก็ได้อีกสีนึงมานะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยว อย่าลืมนะครับ Made in Japan เนี่ยกล่องต้องเป็นแบบนี้นะครับจำเอาไว้เลยนะครับ ไม่ใช่กล่องแบบนี้นะครับ ลูกค้าสังเกตดีๆนะครับ เวลาลูกค้าถามอะไรเงี้ย อันนี้ประเทศอะไรญี่ปุ่นหรือเปล่าไม่ใช่นะดูที่กล่องนะครับ 70 ก็จะเป็น 70 จะเป็นกล่องแบบนู้นนะครับ สีแดงข้างบนไม่เกี่ยวกันเลยนะครับ เพราะว่าลูกค้าหลายคนยังไม่รู้นะว่า Made in Japan จะเป็นกล่องแบบนี้ แล้วฝาเราต้องเปิดได้แบบนี้ นี่คือ Made in Japan นะครับ อันนี้เป็นฝาแบบนี้ นะครับ เพราะเวลาผมลงรูปเนี่ยผมจะลงกล่องด้วยนะครับ จะได้เห็นกล่องว่าเป็นแบบรุ่นไหนอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็ได้เรื่อยๆอยู่แล้วนะครับ สีครีมนะครับ มีหุ้มข้อกับไม่หุ้มข้อนะครับ อันนี้ขายได้ตลอดอยู่แล้วนะครับ อย่างที่บอกส่วนมากก็ได้แต่เดิมๆเนี่ยอย่างพวกนี้เดิมๆหมดเลย บางทีก็ไม่ ได้ทำคลิปนะบางทีก็คิดรีบส่งให้ลูกค้าไม่ได้เข้าร้าน อันนี้เป็น รุ่นพิเศษนะครับ อันนี้เป็นรุ่นพิเศษนะครับ กันนะ อันนี้ก็ Made in Japan นะครับ เป็น 80 นะครับ จะเป็นกล่องแบบนี้จะแตกต่างกันอีกนะครับ กล่องสีนี้ เห็นไหมครับ กล่องไม่เหมือนกันนะครับ กล่องแบบนี้กับแบบนี้ Made in Japan นะครับ แต่พวกนี้ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลย หมดแล้วก็คือหมดนะครับ ไม่ผลิตไม่มีผลิตอีกนะครับ ทรงคล้ายๆกันนะครับ body เดียวกันวัสดุคล้ายๆกันนะครับ แต่คือ เดี๋ยวก่อนนะ ผ้าคนละผ้าคนละลอนกันนะครับ ดูกล้องมันดูยากนะครับ ตัวนี้ตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับ เป็น 80 นะครับ สวยเลยนะครับตัวนี้ ข้างในก็มีปั๊มให้นะครับ
L จ๊ะเอ๋สู้สู้หรือ L จ๊ะเอ๋คนสวย ลุงนา
ฮัลโหล เขาทำ YouTube อยู่ อันนี้เป็นเครื่องบินลูกค้าประจำนะครับ ส่วนมากลูกค้าประจำจะสั่งเครื่องบินนะ อันนี้เป็นรุ่นใหม่ เป็นเดนิมนะครับ เป็นรุ่นใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นเดนิม เป็นผ้ายีนนะครับ ผ้ายีนทำเก่านะครับ อันนี้ตรงดูที่วัสดุจะไม่ใช่เปื้อนนะ เป็นทำเก่า เหมือนเมื่อก่อนอะไรนะ จอห์นบาบาตอสอะนะครับ ทำเซอร์เรียกทำเซอร์นะครับ ทำเก่า เป็นผ้ายีนนะครับ เดนิม สียีนนะครับ เดี๋ยวผมลงราคาไปให้ผมจำไม่ได้ละว่าราคาเท่าไหร่ บางทีผมอาจจะไม่มีข้อมูลรุ่นใหม่ๆนะ ลูกค้าต้องดูเองนะครับ เพราะว่ามาดูจากญี่ปุ่นได้เลยนะครับ ตัวนี้ โอ้ ตัวนี้ไม่ธรรมดา 15,000 เยนนะครับ อันนี้ตัวใหม่นะครับ อยู่ประมาณ 6,000 6,600 6,600 6,220 อันนี้คือเครื่องบินนะ เครื่องบินนะครับ ถ้าเรือก็ ลบลงไปอีก8ลบลงไปอีก800นะครับ ก็อยู่ประมาณ 62 62ลบ800ประมาณ 5,400 5,300นะครับ ถ้าเป็นเรือนะ ถ้าเป็นเรือแต่ก็สวยดีนะครับ มันทำเซอร์แล้วมันสวยนะครับ อันนี้เคลือบเงาด้วยนะ เคลือบเงาให้ด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ ไม่ยากนะครับ ลูกค้า เข้า Google นะครับ พิมพ์นะครับ Converse .jp โทษที co.jp ไอ้คำว่า dot เนี่ยคือจุดนะครับ อย่างนี้นะครับโทษที converse.co.jp นะครับ แล้วก็ภาษาญี่ปุ่นนะครับ อันนี้นะ ไม่ใช่อันอื่นนะ ต้องเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็เลื่อนดูนะครับ อันนี้คือเป็นโปรโมชั่นนะครับ เลื่อนดูไปเรื่อยๆ เลื่อนให้ล่างสุดเลย เดี๋ยว อ๋อโถ่ เนี่ยพวกนี้เป็นรุ่นใหม่ๆนะครับ ก็เลื่อนลงมาให้ล่างสุดเนี่ย อันนี้ก็คือเป็นหมวดหมู่แล้ว All Star Type R ญี่ปุ่น Addict ดาว One Star ดาวอะไรพวกนี้นะครับ ลูกค้ากดไปเลยแจ็คแจ็คก็กดแจ็คอ๋อโทษที อันนี้มันดาว แจ็คก็กดแจ็คนะครับ เนี่ยแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ดูแบบได้เลยเนี่ยตัวใหม่อะไรพวกนี้นะครับ ดูเองเลยแล้วก็เช็คของเองได้เลยนะครับปึ๊บกดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนดูอัลบั้มเนี่ยอัลบั้มแล้วนะครับ อย่างตัวเนี้ยหนึ่งอะไรวะ1935เนี่ยนะครับปึ๊บดูรูปเพิ่มได้นะครับ รายละเอียดก็เลื่อนมานะครับเลื่อนไม่ได้ สต็อกสินค้าอยู่ข้างล่างนะครับ หมดคือหมดนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับไอ้พวกเนี้ยจริงๆอ่ะคืออาจบางรุ่นอาจจะไม่ทันญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่าเราอยู่ไกลด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็สนใจยังไงทักมาได้เลยนะครับ ดูแบบญี่ปุ่นเองนะครับ แล้วก็ส่งลิงก์มาให้แอดมินก็ได้ เดี๋ยวแอดมินดูให้นะครับร้านกอนะครับ สวัสดีครับ